สวัสดีค่ะ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง มีการพัฒนาส่งเสริม และสนับสนุน การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ ภายใต้กลุ่มภารกิจของนักเรียนนักศึกษา ดำเนินงานภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือ การพัฒนานักเรียนนักศึกษา ให้โอกาสเป็นผู้ประกอบการได้จริง มีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถต่อยอดธุรกิจในอนาคต ในยุคที่โลกก้าวเข้าสู่ เศรษฐกิจผ่านนวัตกรรม และเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ การพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ โดยเฉพาะอาชีวศึกษาของเราเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จึงต้องการพัฒนาเพื่อสอดรับบริบทการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง มีการสนับสนุนให้ผู้เรียนดำเนินธุรกิจ เพื่อรับประสบการณ์จริง มีธุรกิจจำนวน ห้า ธุรกิจดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจไซเซกสแน็คบ็อก สอง ธุรกิจรวมมิตรเด็กคอม สาม ธุรกิจคนละยำบายเจโบ สี่ ธุรกิจไซคาแคร์ ห้า ธุรกิจน้ำซ่าโบราณ ทุกๆธุรกิจดำเนินงานภายใต้การกำกับติดตาม ให้คำแนะนำของครูที่ปรึกษาธุรกิจ และให้การสนับสนุนโดย ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องค่ะ